คนที่ต้องคิด คือเจ้าแสนดาต่างหากเพคะ เพราะหากมินพยูทอผ้าไม่สำเร็จ เจ้าแสนดาจะทำอย่างไร
ยองตมาน อย่าคิดมากำแหงกับข้ามึงจะอยู่ไม่ถึงวันงาน
เมื่อหลายวันก่อนน้องไปตลาดพิญญาวดีเจอผ้าลุนตยาผืนนี้งดงามนักน้องเลยนำมาถวายเสด็จพี่เพคะ
งามจริงๆ
น้องว่างามพอที่เสด็จพี่จะใส่ในวันงานด้วยนะเพคะ
เป็นอย่างไรบ้างเจ้าแสนดา พอจะเข้ากับลุนตยาที่เจ้าให้มินพยูทอหรือไม่
หม่อมฉันก็ตอบไม่ได้เพคะ ต้องรอให้มินพยูทอสำเร็จก่อน
อะไรกัน นี่ยังทอไม่เสร็จอีกหรือ อีกไม่กี่วันจะถึงวันงานแล้วนะใจเย็นอยู่ได้ เดี๋ยวมีปัญหาก็ได้อับอายขายขี้หน้าแขกบ้านแขกเมืองเขาหรอก รีบไปดูนะ เพื่อมีอะไรเนี่ยจะได้แก้ไขปัญหาได้ทัน
คิดจะวางแผนอะไรอีก
คนที่ต้องคิด คือเจ้าแสนดาต่างหากเพคะ เพราะหากมินพยูทอผ้าไม่สำเร็จ เจ้าแสนดาจะทำอย่างไร
มินทยูไม่มีวันทำไม่สำเร็จ
เพคะ
ยองตมาน อย่าคิดมากำแหงกับข้า ไม่อย่างนั้น มึงจะอยู่ไม่ถึงวันงาน
นี่ขนาดเจ้าแสนดายังไม่รู้เรื่องนะ ที่พระองค์ไปอยู่ในห้องพักกันในพลแฮร์รี่ ถ้าเจ้าแสนดารู้ขึ้นมาแล้วก็ ราชมังคงต้องทำงาน ทันที
อีนางลีโอ ผิดตรงไหนที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด ทำไมต้องถูกลงโทษทัน เหยียบซัก